สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามชมช่องสวนสบายๆอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้เป็นเช้าของวันเสาร์ที่ 18 ธันวาคม 2564 ครับ ใกล้จะสิ้นปีอีกแล้วครับ พอใกล้จะสิ้นปีเนี่ยทำให้นึกถึงทุเรียนต้นหนึ่งนะครับ ก็คือต้นนี้นั่นเองนะครับ อายุมันครบ 2 ปีแล้วครับ โคนต้นทุเรียนนี่โตมากเลยครับ ใหญ่โต เท่ากับ ลำแขน ผู้ใหญ่ อ้วนๆเหมือนผมนี่แหละครับ ยอดถูกตัดออกไป แต่ก็แตกใหม่ออกมาทดแทน ด้วงหนวดยาว มันช่วยจัดทรงพุ่มให้ ก็สวยดีเหมือนกันครับ ผมเคยบอกเพื่อนๆนะครับว่าผมจะพยายาม ทำให้ทุเรียนทุกต้น ที่สวนสบายๆเนี่ย เป็นทุเรียนทรงพุ่มเตี้ย ไม่รู้ว่าผมจะทำได้หรือเปล่านะครับ แต่ต้นนี้ <laughs> ดูท่าเตี้ยแน่เลยครับ <laughs> เพราะด้วงหนวดยาวเนี่ย มันกัดยอด ซะเยินเลยครับ ผมเลยต้องตัดยอดทิ้งไป ต้นทุเรียนก็เลยอวบอ้วนกิ่งก้าน ใหญ่โต โคนของทุเรียนก็ใหญ่โตมากเลยครับ แต่ต้นเตี้ยครับ สูงแค่2 เมตรเองครับต้นนี้เนี่ย อุ้ยยอด อันนี้เอาออกเลยครับนี่ ส่วนเกิน <laughs> ออกเลยครับ ผมสังเกตได้อย่างหนึ่งนะครับว่า ในช่วงที่ อากาศหนาวๆ คือเข้าช่วงหน้าหนาวนะครับ ด้วงหนวดยาวเนี่ย จะไม่เห็นเลยครับ ไม่มีรอยกัดกินเพิ่มเติม ไม่เห็นตัว เข้ามาช่วงไหนก็ ไม่เคยเห็นตัวมาเลยครับ เข้ามาเช้าก็ไม่เห็น บ่ายก็ไม่เห็น เย็นก็ไม่เห็น ไม่เห็นด้วงหนวดยาว ในช่วงหน้าหนาว แต่จะเห็นเยอะนี่ในช่วงหน้าฝนครับ ยังขาดแต่หน้าร้อนครับเดี๋ยวผมถึงหน้าร้อนเนี่ยจะคอยสังเกตดูนะครับว่า มีด้วงหนวดยาวหรือเปล่า ก็จะได้เป็นความรู้ เรียนรู้จากประสบการณ์นะครับว่า ด้วงหนวดยาวเนี่ย มันจะมากัดกินต้นทุเรียนช่วงหน้าฝนเท่านั้น เดี๋ยวรอพิสูจน์ดูนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชม ทุเรียนที่ผมปลูกเพิ่มเติม7ต้นนะครับ ปลูกมาได้จะเข้า4เดือนแล้วครับ เริ่มตั้งทรงพุ่ม สำหรับบางต้น เดี๋ยวไปชมดูกันเลยครับเพื่อนๆไปเลยครับ นี่จำปาดะ <laughs> โตแล้วโตแล้ว เอาต้นไหนก่อนดี นี่ก็มะม่วง พันธุ์เขียวใหญ่ครับ กำลังโต นี่ดูต้นนี้ดีกว่าครับเพื่อนๆ เพิ่งรดน้ำเสร็จตะกี้นี่เองครับ รดสเปียกชุ่มเลยครับ กรวดผสมดินเหนียว <laughs> ไม่รู้ว่า เมื่อรากมันมาชนดินกรวดผสมดินเหนียวเนี่ยทุเรียน ที่ปลูกอยู่ในสวนสบายๆมันจะเป็นอย่างไรนะครับ กลัวๆอยู่เหมือนกันครับ แต่ก็ บางต้นก็ปลูกมา2 ปี อย่างที่ ถ่ายให้ดูเมื่อตะกี้นะครับมันก็ยังโตได้ดีครับ แสดงว่ารากมันเนี่ย ทะลุทะลวงได้ครับ นี่ครับเพื่อนๆต้นนี้เนี่ย4 เดือนครับเป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทอง เริ่ม สร้างทรงพุ่ม ได้สวยทีเดียวครับ แหมวันนี้นี่ลมแรงเลยครับ ทำให้ไม่ร้อนถึงแดดจะจัดแต่ก็ ออกหนาวๆเย็นๆครับ สวนสบายสบายแปลงตั้งอยู่ที่บ้านโนนสวรรค์ตำบลบัวงามอำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลราชธานีครับ ต้นนี้เริ่มตั้งทรงพุ่ม มีกิ่งแตกออกมา หลายกิ่งทีเดียวครับ สวยแล้วครับ เข้า4 เดือนแล้วครับเพื่อนๆโอ้ยลมแรงเหลือเกิน <laughs> โอ้ คือผมไม่อยากเอาไม้มาพยุงมันนะครับเพราะว่า ลำต้นมันแข็งแรงแล้ว ก็ให้มันลูบไปตามลมนี่แหละครับ โคนบริเวณราก ยึดติดกระชับแน่นกับพื้นดินแล้ว คงไม่โยกแล้วครับ ลมประมาณนี้เนี่ย นี่ครับต้นนี้เนี่ย4 เดือน สวยทีเดียว รูปแบบการดูแล การปลูกการให้น้ำการใส่ปุ๋ย เอาแบบสั้นๆนะครับเพื่อนๆเนื่องจากต้นนี้ปลูกอยู่ในดินเหนียวผสมกรวดนะครับการขุดหลุมก็ขุดลึกครับ กว้าง1 เมตรยาว1 เมตรแล้วก็ลึก1 เมตร นำดินดีๆ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เพิ่มเติมผสมคลุกเคล้าเติมลงไปในหลุมครับ เติมดินใหม่ลงไปในหลุมเรียบร้อยก็ปลูกทุเรียนลงไปครับ ตอนแรกก็ปลูกสูงกว่าระดับพื้นดินปกติ20 เซนนะครับเพื่อนๆ <laughs> แต่ที่ไหนได้ครับ ตอนนี้เนี่ยอยู่ระดับเดียว กับพื้นดินปกติแล้วครับ ดินมันทรุดตัวลงไปนะครับเพื่อนๆงั้นก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งนะครับถ้าเพื่อนๆขุดหลุมลึก แล้วนำดิน ดีๆหรือดินใหม่มาเติมลงไปในหลุม ต้องเติมให้สูง ขึ้นไปจากระดับปากหลุมเนี่ยให้สูงเยอะๆหน่อยนะครับเผื่อดินทรุดครับ เผื่อดินยุบตัวนะครับเพื่อนๆ ตอนปลูกใส่ปุ๋ยอินทรีย์ เยอะเลยครับ ช่วยทำให้สภาพดินดีขึ้น ต้นไม้มันชอบครับ <laughs> การให้น้ำก็ ให้ไม่เป็นเวลาครับติดตั้งหัวสปริงเกอร์ไว้ เปิดน้ำเช้าบ้างเที่ยงบ้างเย็นบ้างแล้วแต่ที่ผมสะดวกเข้ามาที่สวนสบายๆครับ เพราะว่ามีงานประจำทำอยู่ด้วยนะครับ เลย มาดูสวนไม่เป็นเวลาครับ แต่ทุเรียนก็แม่ สวยทีเดียวครับสงสัยมันชอบรดน้ำไม่เป็นเวลาเพื่อนๆ เหมือนฝนตกอ่ะ ฝนตกมันไม่เลือกนะครับ เช้าเที่ยงเย็น กลางวันกลางคืนเนี่ย มันไม่เคยเลือกเลยตกได้ทั้งนั้นครับ เพราะฉะนั้นเราก็จำลองเลียนแบบฝนตกครับ ไม่เลือกเวลาในการรดน้ำ <laughs> ทุเรียนก็เลยสวยแบบนี้ครับเพื่อนๆ การใส่ปุ๋ยเนี่ยผมใส่ปุ๋ยอินทรีย์เป็นประจำทุกเดือนนะครับ เดือนละ1 กิโลครับเพื่อนๆใส่รอบๆทรงพุ่ม ต้นละ1 กิโล1 กิโล เดือนละครั้งครับ ใส่เป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆ ก็ถือว่า น่าจะผ่านนะครับต้นนี้เนี่ย เดี๋ยวไปดูอีกสักต้นหนึ่งครับเพื่อนๆไปเลยครับ เอาต้นไหนดี เอาต้นข้างหลังดีกว่า <laughs> ครั้งก่อนนี่ หญ้ารกเลยครับครั้งนี้นี่ตัด เหี้ยนเตียนแล้วครับ ต้นนี้เป็น พวงมณีครับ เข้า4 เดือนเหมือนกัน ตั้งทรงพุ่มสวยงามเลยครับ วิธีการปลูกดูแลรักษาก็ เช่นเดียวกันกับต้นที่ผ่านมานะครับ แต่เป็นพวงมณี เริ่มแตกกิ่งก้านสร้างทรงพุ่มแล้วครับเพื่อนๆ ต้นนี้ผมนำ เม็ดทุเรียน มาปลูกไว้ข้างๆด้วยนะครับ ผมจะเอาไว้เสริมรากครับ <laughs> สวยครับต้นนี้ สูงประมาณ1 เมตรแล้วครับ ประมาณนั้นครับ เข้า4 เดือนแล้วครับ ไม่ได้ฉีดพ่นอะไรทางใบทั้งนั้นครับให้ทางดินอย่างเดียว และที่สำคัญเนี่ยผมมีการนำปุ๋ยเคมี มาหยอดด้วยนะครับ ประมาณครึ่งกำมือครับเพื่อนๆรอบๆทรงพุ่ม เร่งการเจริญเติบโต สวยทีเดียวครับต้นนี้ สำหรับคลิปนี้ให้ดูเพียง2ต้นก็คงจะพอนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาดูเพิ่มเติมครับ อากาศร้อนแล้วครับ ยืนถ่ายกลางแดดเนี่ยได้วิตามินดี แสงแดดเนี่ย มีวิตามินด้วยนะครับ <laughs> ดีหรืออี อุ้ยไม่แน่ใจแล้วครับ <laughs> สำหรับวันนี้สวัสดีครับ